พาแฟนไปทำ PicoWay ด้วยกัน จากหน้าแดงๆกลายเป็นแบบนี้ ภายใน สิบสี่ วัน
ชงพาพัดมาทำที่ gangnamclinic เขามีโปรทำครั้งแรกหนึ่งแบงค์เทามีทอน เราก็เลยทำทั้งสองคนไปเลย อันนี้พัดแต่งหน้ามาเราก็เลยต้องมา clean หน้ากันก่อนนะทุกคน ถ้าใครจะมาทำจริงๆก็ไม่ต้องแต่งหน้ามาก็ได้นะ clean หน้าเสร็จก็มาแปะยาชากัน แล้วที่นี่คือไม่งกยาชาเลยแปะให้หนามาก
เขาบอกให้รออีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ระหว่างที่รอก็มาหาอะไรกินกัน ที่คลินิกเขามีแจกเครื่องดื่มฟรีนะ เลือกได้ตามใจเลย หรือจะไปเดินเล่นรอก็ได้
ดีจังเลยมีพัดไปไหนมาไหนทำอะไรด้วยกันยืนหน้าดิ <laughs> พอครบครึ่งชั่วโมงเราก็กลับมาขึ้นเขียงกัน คุณหมอคือยิงรัวๆทั่วหน้ามาก แค่ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้ แล้วคือมันไม่เจ็บเลยทุกคนเขาบอกว่าเขาใช้เครื่อง PicoWay สิบสาม ล้านบาทนำเข้าจากอเมริกา
อยากเน้นย้ำตรงไหนก็บอกคุณหมอได้เลย อย่างเราก็อยากให้คุณหมอเน้นที่จมูก เสร็จแล้วก็จะได้น้ำแข็งมาโปะเพราะว่าน่าจะร้อนๆนิดนึงหลังทำเสร็จ
แล้วก็ได้ยากลับบ้านไปทาคนละชุด และนี่คือผลลัพธ์ตั้งแต่วันแรกที่ทำ แค่ สองสาม วันก็เริ่มหายแดงแล้ว
ผิวคือดีขึ้นมาก รูขุมขนเล็กลง รอยดำก็หายไป อันนี้คือแต่งหน้าแล้วลองถ่ายดู